ท่านผู้ชมครับมีคำพูดเก่าแก่ที่บอกว่าคนตายขายคนเป็น แต่ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากคนตายเหล่านั้นน่ะไม่เคยถูกขาย หรือไม่เคยมีใครทำพิธีส่งดวงวิญญาณให้เลยแม้แต่คนเดียว แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ เมื่อร่างกายของพวกเขานับร้อย นับพันชีวิตถูกทอดทิ้งให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่า ในแถบชายแดนบ้านเกิดของตัวเอง เรื่องราวที่ผมจะพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปในคลิปนี้ครับ คือสมรภูมิรบแถบชายแดนไทยกัมพูชาครับ สถานที่ที่พอเสียงปืนสงบลงปุ๊บเรื่องราวแปลกๆ ที่หาคำอธิบายได้ยากกลับเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง ชาวบ้านในพื้นที่รวมไปถึงพี่น้องทหารที่ประจำการอยู่แถวนั้นครับ ต่างก็พูดถึงปรากฏการณ์แปลกๆคล้ายๆกันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยมากับสายลม เสียงสุนัขที่พากันเห่าหอนในยามค่ำคืน หรือที่น่าพิศวงที่สุดก็คือ การปรากฏตัวของดวงไฟประหลาดนับร้อยดวง ที่ลอยไปมาบนสันเขา ดูราวกับเป็นกองทัพที่มองไม่เห็นตัวตนแหมถ้ามองในมุมมองความเชื่อแบบไทยบ้านเราเลยนะครับ ก็ต้องตอบเลยครับว่าเรื่องนี้น่ะมันก็ดูเหมือนจะชัดเจนอยู่แล้วครับว่ามันคือไฟของโรน แต่ในเรื่องชะตากรรมของดวงวิญญาณเหล่าทหารฝ่ายกัมพูชา ที่ต้องออกมาเสียชีวิตอย่างกระทันหันในสงคราม การตายแบบนี้ครับ ในทางพุทธศาสนาของเราเองก็มีชื่อเรียกนะครับว่า อาการละมรณะ หรือที่เข้าใจง่ายๆก็คือ การตายโหงนั่นเองครับ มันคือการตายโดยที่จิตสุดท้ายเองนะครับ มันยังคงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความโกรธแค้น แล้วก็ความสับสน ซึ่งอารมณ์ที่รุนแรงเหล่านี้เองครับ มันก็ได้กลายเป็นเหมือนกับสมอเรือ อันใหญ่ยักษ์ที่ยังคงรึงตราดวงวิญญาณของพวกเขาเอาไว้กับที่ไม่ให้มันไปไหนได้ และที่อาจจะเลวร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือ การที่ไม่มีใครประกอบพิธีศพให้เลยครับ ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ พิธีศพในความเชื่อก็เปรียบเสมือนกับการมอบแผนที่และเข็มทิศให้กับดวงวิญญาณ เพื่อบอกทางให้กับพวกเขารู้ตัวว่าจะต้องเดินทางไปที่ไหนต่อ แต่เมื่อผู้นำของพวกเขาครับ ไม่ยอมให้ใครมามอบแผนที่ให้ ไม่มีใครมาสวดมนต์นำทางแบบนี้ ดวงวิญญาณนับร้อยนับพันเหล่านั้นก็ต้องหลงทางสิครับ กลายเป็นสภาพของสัมภเวสี หรือวิญญาณเร่ร่อนที่ยังคงหาทางกลับบ้านไม่เจอ ยังหาทางไปสู่ภพภูมิใหม่ไม่ได้ พวกเขาจึงยังคงวนเวียนอยู่ณสมรภูมิที่ตัวเองเนี่ยจบชีวิตลงผูกติดอยู่กับร่างกายที่ค่อยๆเน่าเปื่อยและผุพังไปตามกาลเวลานั่นเองครับ และนี่แหละคือคำอธิบายในโลกของจิตวิญญาณนะครับ เป็นคำตอบที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ฟังก็คงจะพยักหน้าร้องอ๋อเข้าใจกันเลย แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามันยังมีคำอธิบายจากอีกฟากหนึ่งฟากที่เป็นโลกของวิทยาศาสตร์ ซึ่งอาจจะน่าขนลุกและน่าฉงนไม่แพ้กันเลยครับ มีคนเคยตั้งคำถามนะครับว่าเอ๊ะทำไม เวลาที่เราเนี่ยครับไปยืนอยู่ในบางสถานที่ อย่างเช่นบ้านร้าง หรือว่ากลางป่าลึกทำไมเราถึงรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาที่สันหลังขนลุกชูโดยไม่มีสาเหตุ หรือมีความรู้สึกเหมือนกับมีใครบางคนครับกำลังจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่แน่ใจแล้วนะว่าตรงนั้นน่ะมันก็ไม่มีใครเลย มีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งครับที่เขาเชื่อว่าพวกเขาเองก็อาจจะค้นพบคำตอบของความรู้สึกเหล่านี้แล้วครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่า Infrasound หรือคลื่นเสียงความถี่ต่ำครับท่านผู้ชม ลองนึกภาพตามนะครับ เสียงเบสจากลำโพงใหญ่ๆในงานคอนเสิร์ตนะครับ บางทีเราเองก็ไม่ได้ยินเสียงเบสแบบที่มันเป็นเมโลดี้ชัดๆใช่ไหมครับ แต่เรารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของมันที่หน้าอกใช่ไหมครับ Infrasound ก็ทำงานคล้ายๆกันเลยครับ มันคือคลื่นเสียงที่ความถี่ต่ำมากๆ ต่ำจนหูของมนุษย์เราไม่ได้ยินครับ แต่ร่างกายของเรากลับรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของมันได้ และที่น่าทึ่งก็คือคลื่นเสียงลึกลับนี้ครับมันเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นเกิดจากกระแสลมที่พัดผ่านช่องเขา พัดเข้าไปในถ้ำหรือว่ากระทบเข้ากับโขดหินที่มีรูปทรงแบบเฉพาะตัว และเมื่อร่างกายของเราครับเข้าไปอยู่ในบริเวณที่มีคลื่นเสียงเหล่านี้ มันก็จะส่งผลกระทบต่อระบบประสาทแล้วก็จิตใจของเราโดยตรงเลยทำให้เราครับรู้สึกอึดอัดวิตกกังวล และหวาดกลัวขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผลซะอย่างนั้นแหละครับ และจุดที่น่ากลัวที่สุดก็คือ มีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อนะครับว่า คลื่นเสียงความถี่ต่ำในบางระดับครับ มันก็อยู่ใกล้เคียงกับความถี่ในการสั่นสะเทือนของลูกตาของมนุษย์ พอดีเป๊ะเลยครับ ซึ่งนี่นะครับมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกตาของเราสั่นไหวเล็กน้อย จนเกิดเป็นภาพหลอน ที่ทำให้เราครับมองเห็นเป็นเงาดำๆหรืออะไรบางอย่างครับ ที่มันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วอยู่ที่หางตา ซึ่งมันก็คือคำอธิบายที่สุดคลาสสิกของอาการเห็นผีนั่นเองครับท่านผู้ชม ทีนี้ท่านผู้ชมลองจินตนาการตามผมดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดว่าในผืนป่าชายแดนแห่งนั้นน่ะทั้งสองสิ่งนี้มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันเลย ในทางความเชื่อพื้นที่แห่งนั้นครับก็จะเต็มไปด้วยดวงวิญญาณนับร้อยนับพันที่กำลังสับสนแล้วก็ทุกข์ทรมาน และในขณะเดียวกันครับ ในทางวิทยาศาสตร์ พื้นที่นั้นครับก็อาจจะกำลังส่งคลื่นความถี่ผีที่มองไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ยิน แต่สามารถบิดเบือนการรับรู้ แล้วก็หลอกหลอนจิตใจของพวกมนุษย์ทุกคนที่ย่างเท้าเข้าไปได้ โอ้โห แค่คิดตามก็น่าขนลุกแล้วนะครับเนี่ยถ้าหากสถานที่แห่งหนึ่งนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่สิงสถิตของดวงวิญญาณ แต่ตัวพื้นที่นั้นเองก็กำลังส่งคลื่นที่รบกวนจิตใจของมนุษย์ออกมาด้วยคำตอบก็คือเราก็จะได้เห็นการกำเนิดของสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นอีกครับ สิ่งที่เรียกว่าภูมิทัศน์ต้องคำสาปท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคำว่าไอ้ภูมิทัศน์ต้องคำสาปในที่นี้เนี่ยมันลึกซึ้งกว่าแค่ การมีผีสิงอยู่ในที่แห่งนั้นนะครับแต่มันหมายถึงแผ่นดินทั้งผืนป่าทั้งป่านะครับแล้วก็อากาศทุกอนูในบริเวณนั้นได้ป่วยลงอย่างหนักในทางจิตวิญญาณไปแล้วลองนึกภาพตามผมง่ายๆนะครับถ้าเรามีบ่อน้ำใสๆอยู่บ่อหนึ่งครับแล้วก็มีปลาแค่ตัวเดียวตายอยู่ในน้ำนั้นใช่ไหมครับน้ำมันก็อาจจะเสียแค่นิดหน่อยครับแต่ถ้าเกิดว่ามีปลานับพันตัวจมอยู่ในบ่อนั้นนะครับไม่นานน้ำทั้งบ่อก็จะเน่าเสียจนมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆนั้นได้เสียชีวิตตามลงไปด้วยนั่นเองครับสมรภูมิชายแดนแห่งนั้นเองก็ไม่ต่างกันเลยครับการตายอย่างทุกข์ทรมานของดวงวิญญาณนับพันในเวลาไล่เลี่ยกันมันก็ได้ปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกมามหาศาลเลยครับจนผืนดินบริเวณนั้นน่ะแทบจะอิ่มตัวไปด้วยความโศกเศร้าและความอาฆาตแค้นความสับสนมันได้เปลี่ยนสภาพจากผืนป่าธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเขตอาถรรพ์โดยสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวครับว่ากันว่าในพื้นที่ป่าแบบนี้ครับแม้แต่เจ้าที่เจ้าทางหรือดวงวิญญาณดั้งเดิมที่เคยปกปักรักษาผืนป่าเขาแห่งนั้นนะครับก็ยังคงต้องล่าถอยออกไปเลยครับเพราะว่าไม่สามารถต้านทานกับคลื่นพลังงานด้านลบที่รุนแรงมหาศาลขนาดนี้ได้ทำให้พื้นที่นั้นครับกลายเป็นเหมือนกับแดนมิคสัญญีในโลกของวิญญาณที่ซึ่งเต็มไปด้วยดวงวิญญาณเร่ร่อนที่หิวกระหายและไร้ซึ่งการควบคุมการจะทำพิธีส่งดวงวิญญาณให้ครบถ้วนตามความเชื่อบางทีอาจจะต้องใช้เงินหลายพันหรือว่าหลายหมื่นบาทเลยนะครับแต่ประเด็นน่ะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินหรอกครับท่านผู้ชมประเด็นมันคือมันไม่มีใครมาทำให้เลยแม้แต่คนเดียวไม่มีคนไปเอาศพครับมีแต่คนไปเอาปืนและนั่นนะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในมิติแห่งความเชื่อครับทีนี้ถ้าเราครับลองพลิกกลับมาในมิติของวิทยาศาสตร์บ้างนอกจากเรื่องของคลื่นความถี่ผีที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ยนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มครับพวกเขายังไปไกลกว่านั้นอีกนะครับเขาก็บอกว่ามันอาจจะไม่ได้มีแค่เสียงที่มองไม่เห็นนะแต่อาจจะมีพลังงานหรือว่าสนามพลังที่มองไม่เห็นอีกด้วยพวกเขาก็ค้นพบนะครับว่าในบางพื้นที่ของโลกโดยเฉพาะบริเวณที่มีหินแกรนิตหรือว่ามีสายแร่อยู่ใต้ดินเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งก็มักจะเป็นพื้นที่ภูเขาตามแนวชายแดนแบบนี้นะครับมันก็มักจะมีการแผ่สนามแม่เหล็กที่ผิดปกติออกมาแล้วเจ้าสนามแม่เหล็กที่ว่านี่เองครับที่เชื่อกันว่ามันสามารถเข้าไปรบกวนการทำงานของสมองมนุษย์ในส่วนที่เรียกว่าสมองกลีบขมับซึ่งสมองส่วนนี้น่ะมันก็ดันมีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับกับความทรงจำอารมณ์แล้วก็ประสบการณ์ทางจิตวิญญาณซะอย่างนั้นนะครับพูดง่ายๆก็คือการที่เราครับไปยืนอยู่ในสถานที่ที่มีสนามแม่เหล็กที่ผิดปกติอาจจะทำให้สมองของเราครับทำงานผิดเพี้ยนจนเรารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ด้วยหรือหนักเข้าไปก็อาจจะทำให้เห็นภาพหรือได้ยินเสียงหลอนๆได้เลยครับเห็นไหมล่ะครับท่านผู้ชมว่าไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ตามครับทั้งโลกแห่งความเชื่อและโลกแห่งวิทยาศาสตร์ต่างก็กำลังชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยนั่นคือ พื้นที่ป่าชายแดนแห่งนั้นนะครับมันก็ไม่ปกติทั้งในทางจิตวิญญาณและในทางกายภาพครับและจุดที่น่ากลัวมันก็อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าหากว่าปรากฏการณ์ทางความเชื่อแล้วก็ปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้แยกออกจากกันเลยสักนิดเดียวครับมันคือจุดที่อาถรรพ์ทางความเชื่อแล้วก็ปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์มันไม่ได้เป็นเส้นขนานกันอีกต่อไปแล้วแต่กลับมาส่งเสริมซึ่งกันและกันครับหลอมรวมเข้าด้วยกันจนทำให้พื้นที่แห่งนั้นเนี่ยกลายเป็นพื้นที่เขตอันตรายที่แท้จริงที่สามารถส่งผลกระทบต่อทั้งจิตใจและก็ร่างกายของทุกคนที่อาจจะหลงเข้าไปได้ครับทีนี้ก็มาถึงคำถามที่หลายท่านนั้นอาจจะกำลังสงสัยอยู่ในใจใช่ไหมครับว่าทำไมดวงวิญญาณเหล่านั้นน่ะถึงยังคงวนเวียนอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ไปเกิดใหม่เสียทีโลกหลังความตายที่เรารู้จักหรือว่ายมโลกอ่ะไม่ต้อนรับพวกเขาอย่างนั้นเหรอเพื่อเห็นภาพที่ง่ายแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะครับท่านผู้ชมลองนึกภาพตามผมแบบนี้นะครับการจะเดินทางไปยังยมโลกได้นั้นน่ะมันจำเป็นต้องมีของสองสิ่งครับอย่างแรกเลยก็คือตั๋วเดินทางและอย่างที่สองก็คือแผนที่ครับไอ้ตั๋วเดินทางในที่นี้ก็คือกรรมหรือสภาวะของจิตสุดท้ายก่อนตายนั่นเองครับการตายอย่างสงบตามอายุขัยก็เหมือนกับการได้ตั๋วชั้นหนึ่งที่พร้อมจะเดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดีแต่การตายโหงอย่างทุกข์ทรมานทารุณในสนามรบอ่ะมันก็เหมือนกับการได้ตั๋วที่แบบว่าเปรอะเปื้อนแล้วก็ฉีกขาดเต็มไปด้วยความกลัวความโกรธแค้นแล้วก็ความสับสนตั๋วใบนี้มันไม่มีมูลค่าพอที่จะใช้เดินทางไปสู่สุคติได้เลยครับตีเป็นเงินกี่ล้านบาทก็ซื้อใหม่ไม่ได้ส่วนแผนที่ที่จะบอกว่าประตูสู่ยมโลกไปทางไหนน่ะก็คือพิธีกรรมทางศาสนาครับนั่นแหละครับการสวดส่งดวงวิญญาณการทำบุญอุทิศส่วนกุศลทั้งหมดนี้ก็เปรียบเสมือนกับรหัสครับหรือว่าเข็มทิศเป็นพิธีการที่จะทำให้พวกวิญญาณรู้จักแผนที่ที่จะนำทางดวงวิญญาณที่กำลังสับสนให้เดินทางไปสู่ภพภูมิที่ถูกต้องได้ครับดังนั้นน่ะเมื่อเหล่าทหารต้องตายอย่างทุกข์ทรมานซึ่งมันก็คือตั๋วที่ใช้ไม่ได้อยู่แล้วครับและก็ไม่ได้รับการประกอบพิธีใดๆเลยก็คือไม่มีแผนที่มันจึงไม่ใช่ว่ายมโลกจะไม่ต้อนรับนะครับแต่เป็นเพราะว่าพวกเขาครับหาทางไปไม่เจอครับพวกเขาจึงติดอยู่ในสภาวะที่ก้ำกึ่งอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างโลกของคนเป็นและคนตายวนเวียนอยู่ในสมรภูมิรบอย่างนั้นไม่มีที่สิ้นสุดครับแล้วในสภาวะที่ไร้ซึ่งร่างกายพวกเขาก็จะรู้สึกอย่างไรกันนะนี่มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เจ็บปวดที่สุดของเรื่องราวนี้ครับในทางพุทธศาสนาชีวิตของเราประกอบขึ้นจากสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้าซึ่งก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณถ้าจะพูดแบบบ้านๆให้เข้าใจง่ายๆที่สุดนะครับรูปก็คือร่างกายของเราครับส่วนที่เหลืออีก4อย่างนั้นน่ะก็คือจิตใจ ล้วนๆเลย ทั้งความรู้สึกความจำความคิดปรุงแต่งและการรับรู้ เมื่อรูปหรือว่าร่างกายได้แตกสลายไปแล้ว สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ก็คือ ส่วนของจิตใจเพียวๆเลยครับบริสุทธิ์มาก มันเหมือนกับการที่เราครับถูกถอดชุดเกราะที่แข็งแกร่งแข็งแรงทนทานออกไป เหลือเอาไว้แค่เพียงแค่เนื้อหนังที่บอบบาง ดวงวิญญาณเหล่านั้นน่ะจึงไม่มีร่างกายคอยเป็นเกราะป้องกันความทุกข์ทรมานทางจิตใจอีกต่อไปแล้วครับ พวกเขาต้องติดอยู่ในรูปหรือวังวนของสังขารสุดท้ายก่อนตาย นั่นก็คือภาพความทรงจำความรู้สึกและความคิดปรุงแต่งอันเลวร้ายในวินาทีสุดท้ายที่พวกเขาสิ้นใจ มันจะถูกฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่าวนไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกับการถูกบังคับให้ดูหนังม้วนเดิม ม้วนเดียวที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตซ้ำไปซ้ำมา โดยที่เราครับไม่สามารถลุกหนีหรือปิดตาไปไหนได้เลย นี่คือสภาวะแห่งความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเลยครับ หลังจากที่เราครับได้เห็นภาพของความทุกข์ทรมานในโลกของวิญญาณไปแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วผลกระทบต่อโลกของคนเป็นของเราอ่ะ มันจะเป็นยังไงล่ะ พลังงานแห่งความทุกข์ทรมานที่เข้มข้นมหาศาลขนาดนั้นน่ะท่านผู้ชมคิดว่ามันจะถูกกักเก็บไว้ในมิติของวิญญาณได้ตลอดไปหรือครับ ไม่เลยครับ ในที่สุดแล้วมันก็จะค่อยๆรั่วไหลแล้วก็แผ่รังสีออกมาสู่โลกทางกายภาพของเราครับ มันเปรียบไปก็จะเป็นเหมือนกับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่กำลังหลอมละลาย อยู่ลึกลงไปใต้ดินนะครับ รังสีอันตรายที่มองไม่เห็นของมันก็จะค่อยๆแผ่ออกมาปนเปื้อนเข้ากับสิ่งแวดล้อมที่อยู่โดยรอบ ซึ่งการปนเปื้อนในทางจิตวิญญาณนี่เองครับ ที่อาจจะสำแดงอิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชออกมาในรูปแบบของอาถรรพ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง ต่างประสบกับเคราะห์กรรมหรือว่าเจ็บป่วยบ่อยยังไม่ทราบสาเหตุ หรือว่าใครก็ตามครับที่แบบว่าอาจจะพลัดหลงเข้าไปในพื้นที่นั้นก็อาจจะรู้สึกหดหู่ซึมเศร้าหรือว่าโกรธเกรี้ยวขึ้นมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยราวกับว่าได้ไปติดรังสีแห่งความทุกข์ของเหล่าดวงวิญญาณกลับออกมาซะอย่างนั้นแหละ และรังสีแห่งวิญญาณนี่เองครับที่อาจจะเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีที่ไปกระตุ้นให้คลื่นความถี่ผี แล้วก็สนามแม่เหล็กที่เราคุยกันไปนะครับ มันทำงานอย่างรุนแรงแล้วก็ผิดปกติยิ่งขึ้นไปอีก และถ้าเราครับปล่อยให้สุสานกลางแจ้งแห่งนี้ ที่มีทั้งวิญญาณทุกข์ทรมานและเต็มไปด้วยคลื่นพลังงานลึกลับ ถูกทิ้งร้างเอาไว้แบบนี้ต่อไปเลยครับ พลังงานที่ตกค้างนี้เนี่ยมันจะจางหายไปเองตามกาลเวลาหรือไม่ หรือว่ามันกำลังจะต้องการบางสิ่งบางอย่างจากโลกของคนเป็น เพื่อที่จะเข้ามาแก้ไขปมปริศนาที่ผู้ตายนี้ผูกเอาไว้กันนะคำตอบในทางความเชื่อนั้นมันค่อนข้างชัดเจนครับ พลังงานแห่งความทุกข์ทรมานอันแสนสาหัสนี้น่ะไม่ได้มีวันหมดอายุไปซะทีเดียวครับ มันเหมือนกับอาหารกระป๋องอะครับ มันจะไม่สามารถจางหายไปได้เองตามธรรมชาติครับตราบใดก็ตามที่ดวงวิญญาณเหล่านั้นน่ะยังไม่ได้รับการปลดปล่อยตราบใดก็ตามครับที่ปมแห่งความเครียดแค้นและความสับสน ยังไม่ถูกคลายออก พลังงานเหล่านี้ครับก็ยังคงตกค้างแล้วก็แผ่รังสีแห่งความทุกข์ออกมาอยู่แบบนั้น อาจจะยาวนานเป็นร้อยปีเลยก็เป็นไปได้ครับ จนกว่าจะมีการแทรกแซงจากโลกของคนเป็น นั่นก็คือการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครั้งใหญ่ ซึ่งการจัดพิธีขนาดใหญ่นะครับ ก็เพื่อจะชำระล้างผืนป่า แล้วก็นำทางดวงวิญญาณพันธ์ครับ และอาจจะต้องใช้งบประมาณหลายแสน หรืออาจจะถึงหลักล้านบาทเลยทีเดียวครับ แต่นั่นแหละครับ การลงทุนก็เพื่อปลดปล่อยให้พวกเขาน่ะไปสู่สุคติ และในขณะที่ฝั่งความเชื่อบอกกับเราแบบนั้นครับวิทยาศาสตร์เองก็มีมุมมองที่น่าสนใจและน่าขนลุกไม่แพ้กันครับท่านผู้ชม และมันก็นำเราไปสู่แขนงของวิทยาศาสตร์ที่อาจจะเรียกได้ว่าแปลกประหลาดและพิศวงที่สุดครับนั่นก็คือควอนตัมฟิสิกส์ท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจะไม่เอาสมการยากๆมาพูดให้ปวดหัว แต่ผมจะลองเล่าถึงแนวคิดของมันที่พอเราได้ฟังแล้วก็อาจจะต้องกลับมาตั้งคำถามกับความเป็นจริง ทุกอย่างที่เรารู้จักเลยครับ แนวคิดแรกในโลกควอนตัมที่มันน่าทึ่งมากเลยก็คือ ปรากฏการณ์ของผู้สังเกตครับ หรือ the observer effect นั่นเอง พูดแบบบ้านๆเลยก็คือ ในโลกของสิ่งที่เล็กมากๆระดับอะตอมเนี่ยนะครับ การที่เรามองหรือว่าสังเกตอะไรบางอย่าง มันจะเป็นการเข้าไปเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นไปในทันทีเลยครับ มันเหมือนกับที่อนุภาคเล็กๆ ที่ยังล่องลอยอยู่ และยังไม่ได้ตัดสินใจด้วยซ้ำว่าตัวของมันเองเนี่ยจะไปอยู่ในสถานะไหนกันนะ จนกว่าว่ามันจะมีใครสักคนหนึ่งครับที่เป็นผู้สังเกตไปมองมัน การมองของเราเนี่ยนะครับ ที่ไปบังคับให้มันน่ะต้องเลือกสถานะของตัวเองขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลย แนวคิดที่2ที่แปลกยิ่งกว่าก็คือสิ่งที่ไอน์สไตน์ครับเคยเรียกกันว่า การกระทำอันน่าขนลุกจากระยะไกล หรือที่วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันครับเขาเรียกกันว่า quantum entanglement ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเราครับมีเหรียญวิเศษอยู่2เหรียญที่มันถูกสร้างขึ้นมาเป็นของคู่กันนะครับ ไม่ว่าเหรียญ2อันนี้น่ะจะอยู่ห่างกันแค่ไหนก็ตามครับ จะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละซีกโลก ถ้าเราโยนหัวเหรียญอันนึงที่มีเมืองไทย แล้วมันออกหัวเหรียญคู่ของมันที่อยู่อีกฟากโลกก็จะพลิกตัวเองเป็นก้อยในทันทีครับในพริบตาเดียว โดยที่ไม่ต้องมีการส่งสัญญาณ ไม่ต้องใช้เวลาเดินทาง พวกมันแค่รู้สถานะของกันและกันเท่านั้นเองครับ ทีนี้ท่านผู้ชมลองเอาแนวคิดที่น่าพิศวงเหล่านี้ครับ กลับมามองที่สมรภูมิชายแดนแห่งนั้นดูสิครับ จะเป็นไปได้ไหมว่าพลังงานของดวงวิญญาณที่ยังตกค้างอยู่ที่นั่นน่ะ ในตอนแรกนั้นมันอาจจะอยู่ในสภาวะที่ไม่แน่นอน เหมือนอนุภาคในโลกควอนตัมแต่การที่ผู้คนจำนวนมากครับ ทั้งทหารและชาวบ้านพากันเชื่อ และจดจ่ออยู่กับความน่ากลัวของสถานที่นั้นน่ะความเชื่อและความกลัวอันแรงกล้าของเรา มันอาจจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับผู้สังเกต ในทางควอนตัมก็เป็นไปได้นะครับ ที่จะคอยไปบังคับให้พลังงานเหล่านั้นน่ะต้องสำแดงฤทธิเดชหรือว่าตัวเองออกมาในรูปแบบของอาถรรพ์ที่ชัดเจนและจับต้องได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ ยิ่งเราเชื่อ ยิ่งเรากลัว มันก็อาจจะยิ่งจริงมากขึ้นเท่านั้นเองครับ แล้วในส่วนของดวงวิญญาณนับพันดวงนี่นะครับ ด้วยความทุกข์ทรมานที่เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็อยู่ในสถานที่เดียวกันด้วย แถมในเวลาเดียวกันอีก จะเป็นไปได้ไหมครับว่าดวงวิญญาณของพวกเขาได้เกิดการผูกพันหรือ entangle เข้าด้วยกันในระดับที่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ เหมือนกับเหรียญวิเศษ2เหรียญในทางควอนตัมนั่นแหละครับ นั่นมันอาจจะเป็นคำอธิบายว่าทำไมพวกเขาเน่ะถึงได้กลายเป็นกองทัพที่มีความรู้สึกนึกคิดร่วมกัน กลายเป็นหนึ่งเดียวกัน ความเจ็บปวดของวิญญาณดวงหนึ่งก็คือความเจ็บปวดของทุกดวง ความโกรธแค้นของดวงหนึ่งก็คือความโกรธแค้นของทุกดวง เมื่อเราได้เห็นภาพทั้งหมดแล้วครับว่าปมปริศนานี้เนี่ยมันซับซ้อนและผูกกันแน่นหนาขนาดไหน ทั้งในมิติของความเชื่อที่ต้องการการปลดปล่อย และในมิติของชีวิตทางวิทยาศาสตร์ที่เรานั้นอาจจะต้องถูกค้ำจุนไว้ด้วยพลังงาน และความเชื่อและความกลัวของเราคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราครับในฐานะของคนเป็นน่ะจะสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อตัดวงจรที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ หรือว่าเราครับทำได้แค่เพียงเฝ้ามอง และปล่อยให้สมรภูมิแห่งนี้น่ะกลายเป็นตำแหน่งแห่งความเจ็บปวดไปชั่วนิรันดร์คำตอบนั้นก็มีอยู่ทั้งในโลกแห่งความเชื่อ และในโลกแห่งความเป็นจริง ที่น่าเจ็บปวดครับ ในทางความเชื่อหนทางแก้ไขนั้นมันมีอยู่ครับ แต่มันต้องอาศัยมหากุศล และความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่นั่นก็คือ การจัดพิธีกรรมทางศาสนาที่ถูกต้องและครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อเป็นการขอขมาต่อผืนดิน บอกกล่าวต่อเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็ที่สำคัญเลยครับที่สุดเลยคือการสวดส่งดวงวิญญาณนับร้อยนับพันดวง ให้พวกเขาได้พบเจอกับแผนที่ที่จะนำทางพวกเขาออกจากสมรภูมิที่กักขังพวกเขาเอาไว้ มันคือการแสดงความเมตตาจากฝ่ายของคนเป็นครับ เพื่อปลดปล่อยคนที่ตายออกจากความทุกข์ทรมาน แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วท่านผู้ชมครับ คงจะพอนึกภาพออกนะครับ การจะทำพิธีกรรมข้ามพรมแดนที่ละเอียดอ่อนแบบนั้นน่ะ มันมีเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็ความซับซ้อน เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนครับ ต่อให้มีใครสักคนหนึ่งรวมเงินบริจาคได้เป็น10 ล้านบาท เพื่อการนี้ก็ตามครับ โอกาสที่จะได้รับอนุญาตให้จัดพิธีกรรมครั้งใหญ่แบบนี้เนี่ยมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับทำให้เหล่าดวงวิญญาณที่ยังคงถูกทอดทิ้งเหล่านี้เนี่ยก็ยังคงถูกทอดทิ้งต่อไปครับ ทั้งในทางร่างกาย แล้วก็ในทางสภาพจิตวิญญาณนั่นเองครับ แล้วในทางวิทยาศาสตร์ล่ะครับ เราจะสามารถหยุดไอ้คลื่นความถี่ผีหรือว่าสนามแม่เหล็กผีที่แบบว่าผิดปกติได้อย่างไรคำตอบก็คือเราทำไม่ได้ครับ มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เทคโนโลยีของมนุษย์จะเข้าไปควบคุม และถ้าทฤษฎีควอนตัมที่เราคุยกันไปเป็นเรื่องจริงแล้วก็หนทางเดียวที่เราจะหยุดอาถรรพ์ได้ก็คือ การที่มนุษย์เราครับ ต้องหยุดสังเกต คือต้องลืม ต้องไม่สนใจ ซึ่งสำหรับโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่และน่าสลดใจขนาดนี้ครับ การลืมเลือนนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งกว่าการจดจำเสียอีก ดังนั้นครับ เมื่อหนทางการแก้ไขนั้นดูจะริบหรี่ในทุกๆด้าน เรื่องราวของสมรภูมิแห่งนี้จะยังคงดำเนินต่อไปครับ กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อๆกันไปด้วยความหวาดกลัว เป็นบาดแผลทางจิตใจ จิตวิญญาณของแผ่นดินที่อาจจะไม่มีวันได้รับการเยียวยาเลยครับ เราได้เดินทางมาด้วยกันไกลมากเลยนะครับในเรื่องราวนี้ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงแค่เสียงหมาหอนแล้วก็กลิ่นประหลาดในหมู่บ้านชายแดนเท่านั้นครับ เราได้เจาะลึกลงไปสู่ความเข้าใจในชะตากรรมของดวงวิญญาณที่ตายอย่างทุกข์ทรมาน และไร้ผู้เหลียวแล เราได้เห็นครับว่าผืนดินและก็ผืนป่าเองนั้นมันก็สามารถป่วยได้จากทั้งอาถรรพ์ในความเชื่อและคลื่นพลังงานทางวิทยาศาสตร์ที่มองไม่เห็นและเราครับก็ได้สำรวจไปไกลถึงโลกของฟิสิกส์ควอนตัมอันน่าพิศวงที่อาจจะกำลังบอกใบ้กับเราว่าจิตสำนึกของเราเองครับก็คือส่วนหนึ่งของปริศนาลึกลับนี้ท้ายที่สุดครับบางทีเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคนตายครับแต่เป็นบทเรียนสำหรับคนเป็นอย่างเราทุกคนครับดวงวิญญาณเหล่านั้นน่ะพวกเขาติดอยู่ในลมหายใจสุดท้ายที่แสนเจ็บปวดครับเต็มไปด้วยความปวดร้าววนเวียนอยู่กับอดีตที่ไม่สามารถแก้ไขได้พวกเขาไม่มีวินาทีถัดไปให้เริ่มต้นใหม่แล้วครับแต่เราครับผู้ที่ยังมีลมหายใจที่ยังรู้สึกว่ามันเข้าและมันออกอยู่ทุกเมื่อเชื่อขนาดนี้นะครับเรามีโอกาสนั้นอยู่ครับเรามีลมหายใจในปัจจุบันและเรามีอนาคตที่จะสร้างสรรค์ขอให้เรื่องราวอันน่าสลดใจของเหล่าผู้ที่ถูกทอดทิ้งนี้ครับเป็นเครื่องเตือนใจให้กับเราทุกคนให้เราครับใช้ลมหายใจอย่างมีคุณค่าและอยู่กับลมหายใจอย่างมีสติรับรู้ถึงคุณค่าของชีวิตในทุกขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ทำดีต่อกันในวันที่เรายังมีโอกาสก่อนที่วันที่เราอาจจะไม่มีโอกาสแม้จะหายใจอีกต่อไปมันจะมาถึงครับสิ่งไหนที่ทำแล้วก็คิดมันไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ขอสมปรารถนาครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ